ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็ มาดูการ งอกของ ต้นกระเจี๊ยบนะครับที่ผมได้ นะครับขุดไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วครับเพราะว่าเราจะเริ่มเพาะ ในช่วงฤดูฝนนี้ครับพฤษภานี้ครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับที่เราเริ่ม ขุดแล้วก็ปลูกนะครับ ตามร่องที่เราปลูกไม้ยูคาลิปตัสแบบนี้เลยนะครับผมก็ปลูกตามร่อง ห่างระยะห่างก็ประมาณเมตรนะครับ แต่ละหลุมก็ห่างประมาณเมตรเมตรนะครับรู้สึกว่าจะ ใส่ไปเยอะมากนะครับ เดี๋ยวรอให้โตกว่านี้เราก็จะแยกออกครับนี่ครับเป็นเมล็ดที่ผมเพาะไว้ นะครับ ก็ เกิดดีทีเดียวนะครับเพราะว่าฝนตกมาใส่นะครับนี่เป็น กระเจี๊ยบนะครับ รุ่นแรกของเราในปีนี้นะครับที่เริ่มเพาะ นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ ปลูกแซมกับสวนป่ายูคาลิปตัสนะครับผม สวนป่ายูคาลิปตัสของเรานะครับเนี่ยครับเราปลูกห่างระยะสามเมตร เสร็จแล้วร่องตรงกลางเราก็ปลูกกระเจี๊ยบนะครับ ยูคาลิปตัสของเราสูงก็ประมาณ เมตรห้าสิบแล้วนะครับ แต่ผมปลูกกระเจี๊ยบนะครับแซมตามร่องเลยนะครับ นี่ครับกระเจี๊ยบก็กำลัง งอกขึ้นมานะครับผมก็ขุดเป็นหลุมนะครับแต่ละหลุมนะครับ ครับแต่ละหลุมนะครับหลุมนี้นะครับ กับหลุมนั้นนะครับห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับ รู้สึกจะเกิดเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวให้โตเราจะแยกออกนะครับ ขุดแยกออกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็น ครับเนื้อที่ก็ประมาณห้าไร่นะครับ เราก็ ทดลองหยอดไปประมาณหนึ่งไร่แล้วนะครับผม ทยอยปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับผม เนี่ยกระเจี๊ยบนะครับเป็นพันธุ์แดงซูดานนะครับ อันนี้ อันนี้กำลังเกิดพอดีครับสี่ห้า นะครับต้นต่อหลุมนะครับแต่นี่โอ้โห เยอะเลยครับต้องแยกออกครับ นี่ครับผมก็ปลูก ครับให้พี่ๆน้องๆดูเลยนะครับ ครับปลูกแซมกับ ยูคาลิปตัสเลยนะครับผม แล้วก็ปลูกกระเจี๊ยบ นะครับแต่ละหลุมแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับแต่ละหลุมครับ ครับแต่ละหลุมเลยนะครับ ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับ จากฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ก็เมตรหนึ่งนะครับไม่ได้ไถนะครับขุดแล้วปลูกเลย ครับ ขุดแล้วก็ปลูกเลยครับผม ผมปลูกห่างจากต้นยูคาลิปตัสก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้คุมดินแล้วก็เป็นปุ๋ย ครับใบของ กระเจี๊ยบนะครับเวลามันหล่นก็จะให้ปุ๋ยกับยูคาลิปตัสไปนะครับ เวลาหว่านปุ๋ยก็กินไปพร้อมกันนะครับ มานะครับ ก็ หยอดไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ มีฝนตกลงมาแล้วเราก็หยอดเลยนะครับ เพราะว่า กว่าต้นเขาจะตั้งตัวนะครับ ครับ นี่เลยครับ อาจจะ พี่ๆน้องๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าผมปลูกแซมกับหญ้าเลยนะครับ เป็นการปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับ ออร์แกนิกเลยนะครับ นี่ครับปลูก ครับ เนี่ยครับปลูกแซมกับ ต้นยูคาลิปตัสเลยนะครับผม เพราะว่าผมปลูกยูคาลิปตัส ฝั่งนี้นะครับ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ ห่างกันประมาณสามเมตร ยูคาลิปตัสของเราก็โตแล้วนะครับ แต่เราก็สามารถปลูกกระเจี๊ยบแซมได้นะครับ ในปีที่หนึ่ง ครับส่วนปีที่สองเนี่ยก็ดูอีกรอบหนึ่งครับว่าไม้ยูคาลิปตัสของเรา พุ่มสูงหรือยังนะครับ กระเจี๊ยบเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดพอสมควรนะครับผมยิ่งมีแดดนี่สีของเม็ดกระเจี๊ยบ หรือดอกกระเจี๊ยบก็จะสวยมากนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ก็เริ่มทยอย ที่จะปลูกได้แล้วนะครับ ก็ทยอยปลูกแต่พฤษภานะครับ มิถุนากรกฎานะครับสามเดือนนี้ทยอยไปเลยครับผม รุ่นแรกต้นก็จะโตหน่อยนะครับ พฤษภาเนี่ยถ้า ต้นเขาบำรุงดีๆ ต้นก็จะโตนะครับ ให้กิ่งก้านสาขา ดีนะครับ ไปถึง มิถุนายนนะครับ กรกฎาอย่างเงี้ยได้ครับผม โอ้เกิด เกิดดีทีเดียวครับผม หลุมนี้โอ้หลุมนี้ ก็โอเคอยู่ครับ พอได้อยู่ ครับ เนี่ยครับ เขาเกิดเยอะแบบนี้เราก็จะแบ่งอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าให้เขาเกิด เต็มเอียดแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวก็จะแยกอยู่ นี่ไงครับ ต้นพี่เขา ครับ ซึ่งเหลืออยู่ แต่เราก็จะเอาออกอยู่นะครับ เพราะว่า ดูจากสภาพแล้วเขาคงไม่ไหวนะครับผม ปลูกไปได้ประมาณหนึ่งไร่แล้วครับ จากห้าไร่นะครับ นี่ครับ แน่นเอียดเลยครับ ห่างกันก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์แดงซูดานครับที่ปลูก เดี๋ยวให้กระเจี๊ยบเราสูงประมาณสักห้าสิบเซน ครับ ขึ้นสูงประมาณเข่าก่อน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนตอนนี้นะครับ ลงกระเจี๊ยบได้แล้วนะครับ ถ้ามี พื้นที่นะครับ ทยอยลงได้เลย แล้วก็กระเจี๊ยบก็จะไป ออกดอกนะครับ หน้าข้าวออกรวง ซึ่งใช้ฮอร์โมนของ น่าจะฮอร์โมนของใบข้าวนะครับ ที่เขาออกรวงนะครับ กระตุ้นให้มันออกดอกนะครับ หรือเป็นช่วงฤดูหนาวพอดีครับกำลังออกดอก กระเจี๊ยบจะให้ผลผลิตดีนะครับ แล้วก็ดอกใหญ่ ครับนี่เลย ครับ แต่ละหลุมนะครับ ที่หยอดไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ครับที่ผมหยอดไว้ก็เป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับหนาตึ๊บเลยครับ ต้องมาแยกแน่นอนนะครับ ต้องแยกครับไม่งั้นไม่ไหวครับ หลุมหนึ่งก็น่าประมาณ สามต้นอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมมาแยก อันนี้ต้นที่มันหล่นก่อนนะครับ แล้วก็โตแล้วครับ เนี่ยเริ่มโตแล้ว เราปลูกแซมไปเลยครับ มองดูอาจจะเหมือนไม่มีกระเจี๊ยบนะครับ แต่จริงๆแล้ว เราขุด แล้วเราก็โรยไปเลยครับเนี่ยเต็มนะครับ กำลังขึ้นอีกเต็มเลยนะครับ ตามพื้นดิน พื้นหญ้าแบบนี้ครับ ให้เขาแทรกแบบนี้เลยครับ ผมปลูกแบบคลุมดินไปเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้หญ้ากับกระเจี๊ยบกำลังแข่งกันขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วกระเจี๊ยบเขาก็จะโตกว่าหญ้าแน่นอนนะครับ หญ้าก็อยู่ด้านล่างกระเจี๊ยบก็อยู่ด้านบน นะครับหญ้าก็จะคุมพื้น ข้างล่างให้กระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบเขา นะครับ ชอบให้ พืชตัวอื่นคุมข้างล่างนะครับ เพราะว่า จะรักษาความชื้นเขาชอบนะครับ ดินที่มีความชื้นนะครับ ไม่ใช่แห้งแล้งนะครับ กระเจี๊ยบจึงเป็นพืชที่สามารถปลูกแซมกับหญ้าได้เลยนะครับ เขาจะอยู่ด้านบนนะครับ รากเขาอยู่ด้านล่างนะครับ ยิ่งมีความชื้นนะครับ พอเหมาะนะครับ แล้วก็ต้นไม่ถี่กันจนเกินไปนะครับ ผมเขาก็จะให้ทรงพุ่มที่สวยนะครับ ให้ดอกที่ดีสมบูรณ์นะครับ มาดูแถวนี้ครับ นี่เลยครับ กำลังเกิด นะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ ที่กำลังจะปลูกกระเจี๊ยบนะครับ พันธุ์แล้วแต่นะครับ แต่ผมเป็นแดงซูดานนะครับ หรือแดงใหญ่นะครับ สีดำ ออกดำนะครับจนไม่แดงออกดำไปโทนแดงแดงดำๆนะครับ เข้มนะครับ หอมครับผม น้ำต้มออกมาแล้วหอมครับ เป็นน้ำกระเจี๊ยบที่แบบว่าถ้าเข้มข้นนี่อร่อยมากครับ โอเคครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ ที่ กำลังจะปลูกกระเจี๊ยบนะครับ ตอนนี้ ได้เวลาแล้วครับผม ทดลอง ที่จะเริ่มหยอดเมล็ดหรือปลูกเมล็ดได้แล้วนะครับ อันนี้มันเกิดเองนะครับ ที่มันหล่นแล้วเกิดเองนะครับ แต่นี้เราใช้เมล็ดเพาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ๆน้องๆไปด้วยกระเจี๊ยบนะครับ ปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ ปลูกแบบพื้นบ้านก็คือหยอดปลูกไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าพี่ๆน้องๆนะครับ คนไหนที่จะปลูกกระเจี๊ยบนะครับ ก็ได้เวลาแล้วครับผม เพื่อให้กระเจี๊ยบของเราเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงนะครับ ให้ทรงพุ่มที่ดีแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีก็เริ่มแต่พฤษภาเป็นต้นไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาด้วยกระเจี๊ยบ นะครับ ที่เราเพาะนะครับ ผ่านไปนะครับ สวัสดีครับ